สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ สำหรับพันธุ์ข้าว แปดเก้า นะครับผมที่ เราทราบกันดีนะครับผมว่ามันก็เหมือน หกหนึ่ง ก็ของ หกหนึ่ง นะครับ แทบทุกจะประเด็นเลยนะครับยกเว้นว่า ความเมล็ดใหญ่ความตะแงถี่กว่า หกหนึ่ง ของพันแปดเก้า ก็จะมี เพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้ หนนี้ก็อย่างที่เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ข้าวพันธุ์นี้ออกรวงมาจะเป็นผิวเคลือบเคลือบดำนะครับ ติดเคลือบดำแต่พอสุกมานะครับผมข้าวพันธุ์นี้ก็จะแดงสวยเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเป็นสีสวยแบบนี้เหมือนเดิมซึ่งซึ่งไอ้ที่ดำนะมันเป็นกับสภาพอากาศนะครับผมมันมันไม่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรป้องกันไม่ให้เกิดไม่ได้นะเพราะว่ามันมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศโดยเฉพาะหน้าที่เป็นหน้าฝนนะครับผมหน้าฝนมันก็จะเป็นสภาพที่เป็นออกมาแล้วเป็น ปลาย เคลือบผิวดำนะครับผมเป็นกระนะครับผมเรียกว่าเป็นกระแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากเชื้อราหรือเชื้อโรคแต่อย่างใดนะครับผมเนี่ยพอสุกมานะครับผมผิวเปลือกมันก็จะ หายไปแบบนี้ ก็จะเหลืองปกตินะครับผมแล้วก็ พอได้เก็บเกี่ยวจริงๆมันก็จะมันก็จะหายไปเลยนะครับผมซึ่งซึ่ง ข้าวนี้นะครับผมก็อีกประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะทำการเก็บเกี่ยวได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นพับพึ่งนะครับผมพับพึ่งก็อีกประมาณสักห้าวันเจ็ดวันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ซึ่งถ้าเก็บเกี่ยวไวนะฮะมันก็จะโดนหักความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับผมหนนี้ปีนี้นะครับผมความชื้นที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับผมได้เรทราคาหมื่นกว่าเลยซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงซึ่งค่อนข้างหาได้ยากนะครับผมหลายปีที่ผ่านมามันก็อยู่ตั้งแต่ สองสาม ปีที่ผ่านนะครับผมอยู่ หกพัน เจ็ดพัน ซึ่ง เราก็ผ่านกันมาได้นะครับผมแต่นั่นก็คือต้นทุนราคาของปุ๋ยยามันก็ไม่แพงด้วยเออแต่พอพอราคาปุ๋ยยาแพงขึ้นนะครับผมก็อย่าแพงขึ้นราคาข้าวก็ขึ้นตามมาด้วยซึ่งมันก็ทำให้ มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าเราจะทำนาทำไร่กันต่อไปนะครับผมมีแนวโน้มยังไงนะครับผมคือหลายๆคนหลายๆท่านที่มาพูดบอกว่าถ้าไม่ทำนาทำอย่างอื่นไปก็ไปทำอย่างอื่นนะครับผมการทำอย่างอื่นมันทำไม่ยากหรอกนะครับผมแต่ว่าปัญหาก็คือการที่เราทำอย่างอื่นเสร็จแล้วเราจะไปขายที่ไหนเราจะหาสร้างรายได้จากมันตรงไหนนะครับผมอันนี้มันค่อนข้างยากแต่การทำนาทำไร่เนี่ยครับผมคนทำนาทำไร่จะทราบกันดีทำยังไงทำได้ผลผลิตยังไงแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับผมอันนี้มันเห็นเป็นรูปธรรมและที่ผ่านๆมานะครับผมมันก็อยู่ได้ซึ่งที่ผ่านมาราคา หกเจ็ดพัน เราก็อยู่กันได้นะครับผมแต่ก็ต้องอย่างที่บอกแหละว่ามันอยู่กันด้วยความ เหนื่อยยากนะครับผมทั้งเหนื่อยยากทางกายทางใจนะแต่พอราคามันดีขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการกระตุ้นกระเตื้องในการทำนะครับผมอย่างน้อยมันก็เหลือ เป็นกำไรติดปลายมือนิดๆหน่อยๆนะครับผมพอที่จะประทังชีวิตกันอยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าข้าวที่มันไม่ดีเลยจริงๆแล้วมันได้ผลผลิตได้น้อยนะครับผมราคามันมัน ถึงราคาดีแค่ไหนนะครับผมเราก็ยังจะอยู่เสมอทุนเพราะว่าตอนนี้ต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยของยามันก็ค่อนข้างแพงขึ้นเหมือนกันนะครับผมทั้ง ปัจจัยในการใช้น้ำต่างๆนะครับผมที่ต้องไปดึงไปทอยไปลากกันขึ้นมานะครับผมกว่าที่ได้ สร้างผลผลิตแบบนี้นะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับผมก็เลย เป็นปัจจัยที่สำคัญเนาะนะครับผมจริงๆวันนี้ จะพามาดูแค่ว่า แปดเก้านะครับผมที่ออกรวงปลายดำนะครับผมพอมันสุกแก่ออกมานะครับผมมันก็จะเหลืองสวยแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ จะพยายามหยิบยกเนาะนะฮะแต่พูดยาวไปถึงในเรื่องของราคงราคานะครับผมก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็เอามาอัปเดตกันให้ดูนะครับว่า พันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนไม่ว่าจะเป็น สี่หนึ่ง แปดเก้า หกหนึ่ง เองนะครับผมที่ออกไปรวงดำเนาะไม่ต้องตกใจกันครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมพอ รวงสุกอย่างนี้นะครับผมข้าวเขาก็จะปรับสีของเขาเองนะครับผมแต่ถ้าใครที่สีดำมากๆนะครับผมผมแนะนำนะครับว่าให้ฉีดพ่นด้วยปุ๋ยเกรดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอไม่ว่าจะเป็นสูตร สิบสามศูนย์สี่หก หรือสูตรใดๆก็ตามนะขอให้เป็นปุ๋ยเกรดนะครับผมมีตัว โพแทสเซียมอยู่ข้างหลังห้อยติดนะครับผมแล้วก็มีตัวไนโตรเจนที่อยู่ข้างหน้าด้วยเพื่อที่จะเสริมสร้างเพื่อที่จะดูดซึมเข้าไปในลำต้นให้ได้ดีนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เม็ดนั้นมันมีสีสันที่สวยขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะพวก ซิงค์แมงกานีสอะไรพวกนี้นะครับผมจะทำให้สีของเมล็ดนี้ครับค่อนข้างสวยนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ฉีดพ่นอยู่แล้วนะครับผมก็จะได้ข้าวที่สีสวยๆแต่ท่านใดที่รู้สึกว่าสีสันของข้าวมันไม่ดีนะครับผมก่อนที่ข้าวจะสุกเต็มรวงแบบนี้ก็ทำการฉีดพ่นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะกระตุ้นสร้างให้เม็ดสีนั้นสวยขึ้นได้นะครับผมก็วันนี้ ก็เอาบรรยากาศนะครับผมแปลงข้าวแปดเก้าเนาะนะครับผมให้ทุกคนทุกท่านดูนะครับผมก็แปลงนี้อีกห้าวันเจ็ดวันก็ยังไงก็ทำการเก็บเกี่ยวได้นะครับผมราคาตอนนี้ก็ หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันขึ้นไปนะครับผมก็สามารถที่จะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมขอให้ได้ราคาดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องสืบเนื่องกันไปแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นก็แล้วกันนะครับผมเนาะวันนี้มหาแหม่งครับผมก็มีเรื่องราวมาอัปเดตแค่นี้สั้นๆนะครับวันหน้าเดี๋ยวมีเรื่องราวอื่นใดเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้เป็น มุมมองเป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ